ส่วนจิมมี่และแก้มยุ้ยนะคะ ขอเชิญที่ station ค่ะ
หันไปมองหน้าจิมมี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจิมมี่ก็ไม่ได้ธรรมดา เพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องจัดให้เต็มที่สุดค่ะ
รอบต่อไปต้องเป็นชื่อจิมมี่เท่านั้นแหละถ้าไม่ใช่นี่ แย่นะ
โอ้ย
และนี่คือการแข่งขันครั้งสุดท้ายที่พวกคุณจะต้องสู้กันแบบตัวต่อตัว ผู้ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
นี่คือโอกาสสุดท้ายที่พวกคุณจะได้แก้ตัว พวกคุณต้องทำอย่างเต็มที่เท่านั้น เพราะหนึ่งคนในที่นี้จะต้องหยุดความฝันและออกจาก MasterChef Kitchen
หยุดความฝัน
และโจทย์ที่คุณจะต้องแข่งขันในรอบนี้ก็คือ
ตื่นเต้นอะไม่อยากดูอะ ลุ้นมาก อยากได้กุ้งมังกร แล้วก็พาสต้า
โอ้ยตื่นเต้นแทน
เวียนแห่งกรรมเวียนแห่งกรรม
จริงแล้วอยากได้ทุกอย่างเลย อะไรก็ได้ เราเคยทำมาหมดแล้ว เราโอเคกับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบไหนก็ตาม
กำลังลุ้นเลย
เจอทั้งงูทั้งนกพิราบ
นกพิราบก็โอเค เคยทำมันมาก่อนเรารู้สึกไม่ค่อยกังวลกับมันมาก
ฉันจะบินบินไปได้ดังนก
ขอเชิญนกพิราบค่ะ
เออยังดีไม่มีขนวะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่หนูไม่ถนัดอะแต่หนูก็จะพยายามต้องทำให้ได้ดีที่สุด
วัตถุดิบที่คุณจะต้องแข่งขันกันก็คือนกพิราบ ในรอบออดิชั่นที่ผ่านมา เพื่อนๆของคุณได้ใช้เทคนิคต่างๆ ในการปรุงนกพิราบให้ออกมาสร้างสรรค์ ถ้าพวกคุณอยากจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พวกคุณจะต้องรังสรรค์เมนูออกมาในสไตล์ French Cuisine หรืออาหารฝรั่งเศสครับ
ชูเลยเชฟ มันคือ Master of Cuisine จริง
ๆ โจทย์อาหารฝรั่งเศสที่ต้องสร้างสรรค์ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่หินมากๆ
พวกคุณมีเวลา 60 นาทีในการทำอาหารนะคะ ครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าพวกคุณทำพลาด โอกาสในการเป็น Master Chef ของคุณก็จะไม่มีทางเป็นความจริง
โอกาสสุดท้ายต้องทำให้กรรมการชอบให้ได้ค่ะ
ครั้งนี้มันคือโอกาสครั้งสุดท้ายของจิมมี่และจิมมี่หวังว่าจิมมี่จะคว้ามันมาให้ได้
มันเป็นรอบสุดท้ายที่น่าดูมากๆ ตื่นตาตื่นใจจริง
ๆ ทั้งสองคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.